อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ รายการปลูกรักปลูกศรัทธาจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เมื่อพูดถึงคำว่าปลูกรักก็ทำให้เรานึกถึงความรักที่เราปลูกฝังกันเริ่มตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่นะที่เราเริ่มรักกันตั้งแต่ พบกัน แล้วก็มาอยู่ด้วยกัน แล้วเราก็มีทายาทสืบสานต่อมาก็คือคุณลูกนั่นก็คือเราก็เริ่มปลูกรักต้นใหม่ขึ้นมาอีกทำให้ความรักในบ้านของเราเบ่งบานไปด้วยความอบอุ่นของกลิ่นไออิสลามในการดำเนินชีวิตนั่นก็คือความศรัทธาที่เรามีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงให้ความเมตตากับเราอย่างมากมายเหมือนกับที่บ้านเรามีความรักมีความสุขมีความดีในทุกๆเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราแต่ละวันแล้วก็วันนี้คุณผู้ชมก็จะมีตัวแทนครอบครัวของคุณแม่กับคุณลูกวัยอนุบาลที่จะมาให้ประสบการณ์ในการที่จะเรียนรู้การดำเนินชีวิตในรูปแบบของอันอิสลามรวมทั้งคุณผู้ชมที่ชมรายการที่ไม่ใช่เป็นมุสลิมก็มีเพื่อนพุทธหรือว่าเพื่อนต่างชาติที่ชมรายการก็สามารถนำเอาไปใช้ได้นะคะเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะว่าครอบครัวของคุณแม่กับคุณลูกอนุบาลเขามีอะไรดีๆมานำเสนอให้กับพวกเราในวันนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ
โอเค
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ชื่อซันมานะคะ ก็มีน้องสองคน คนโตชื่อรูฮานา นั่งนั่งนะคะ พูดไม่ค่อยมีหูค่ะ แล้วก็คนเล็กชื่อ นูรียา
ไม่เห็นคนเล็กเลย
น้องรูฮานาอยู่อนุบาลสอง ทับสาม คือมีปัญหาเยอะมาก เขาเป็นคนที่พูดไม่ไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะ แล้วก็เข้าห้องน้ำนานมากที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับโรงเรียนนะคะ อยู่บ้านก็มีปัญหาเรื่องเข้าห้องน้ำนานเหมือนกัน คือเขาไม่ค่อยอั้นฉี่อะค่ะ แต่ว่า จะเข้าไปแล้วก็นานต้องคอยเรียกตลอดเวลา แล้วเราไม่ค่อยมีเวลาไงคะ พอดีลูกคนเล็กต้องกินนมใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องคอยเรียกตลอด จนโมบางทีก็คุณแม่โมโหมาก ก็มีตีอะค่ะ ก็ไม่รู้ทำไงตีแล้วก็ไม่ไม่จำ ก็ไม่รู้ว่าเรียนหนังสือได้ แต่เรียนหนังสือได้เก่งด้วย เขียนหนังสือสวยใช่ไหมคะ แล้วก็ คืออยากให้ช่วยเรื่องนี้ค่ะ เวลา ญาติพี่น้องเขาบอกว่าน้องเขาซนมาก ไม่ไม่ค่อยฟังผู้ใหญ่พูดอะค่ะ เหมือนไม่ค่อยรู้เรื่องอะ ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน แต่พูดถึงนิสัยเขาน่ารักน่ารักนะคะ ดูดิค่ะไม่คืออยู่ไม่นิ่งตลอดเวลาเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เกี่ยวกับวัยเขาหรือเปล่าเพิ่งจะห้าขวบแต่อยู่อนุบาลสองแล้ว
อุ้ย ห้าขวบ ฝากถามเรื่องเดียว
ค่ะก็มีแค่นี้ค่ะ ที่อยากฝากถาม เข้าห้องน้ำนานกับคือพูดไม่ค่อยมี คือไม่ค่อยฟังผู้ใหญ่พูดอะค่ะ ไม่ค่อยปฏิบัติตามที่เราบอก ก็มีแค่นี้แหละค่ะค่ะอัสสลามุอะลัยกุม
น้องอีกสองคน คุณพี่ก็อยู่ชั้นอนุบาลนะอายุห้าขวบ แล้วก็มีคุณน้องนูริยาเป็นน้องคนเล็ก คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะคะว่าน้องรูฮานาเขามีความสามารถหลายอย่าง เขามีความสนุกมากขั้นแรกที่เราเห็นนะเธอลงไปนอนกลิ้งอยู่กับพื้นสนาม ซึ่งดูท่าทางแล้วมีความสุข เป็นความสุขของเด็กๆนะคะ และคุณแม่บอกขึ้นมานี่เลย เธอก็ลุกขึ้นมานั่ง คุณผู้ชมก็จะเห็นนะเธอแหงนหน้ามองคุณแม่พูดพอคุณแม่พูดเธอก็ตั้งใจฟัง เขาก็มีความสามารถในการที่จะฟังคุณแม่พูดบอก แล้วก็คุณแม่ก็บอกว่าเนี่ยมีน้องเล็กอีกคนหนึ่ง รูฮานาก็บอกว่าไม่เห็นเล็กเลยนะ ตัวเล็กแปลว่าต้องนอนอยู่แบบเบาะตัวเล็กๆ นั่นคือการรับรู้ของพี่ แล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มาบอกเราสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกวัยอนุบาลกับลูกเล็กที่เกิดต่อกันมานะ เพราะนั้นพอคุณน้องอายุสักหนึ่งขวบครึ่งสองขวบเธอก็เริ่มวิ่งเล่นเริ่มมาแข่งขันกับพี่อนุบาลแล้วพี่อนุบาลบอกตัวไม่เล็กหรอกดูสิเขาก็ทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างเหมือนหนูเลยนะแต่พอแม่บอกว่าน้องเล็กปั๊บอันนั้นเป็นตัวบอกเหมือนกันว่าแม่ก็ให้ความห่วงใยกับน้องเล็กเช่นเราบอกว่าของน้องน้องยังเล็กอยู่อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบและดูสิแม่หนูยังไม่ได้เลยแม่บอกของน้องให้น้องก่อนนะ ตรงนี้เราจะเห็นว่าน้องรูฮานามีข้อดีหลายอย่างคุณแม่ชมว่าหนึ่งเรียนหนังสือเก่งสองเขียนหนังสือสวยดังนั้นเรามาดูความสามารถตรงนี้ให้เขาพัฒนาศักยภาพที่คุณแม่บ่นมากว่าซนไม่ฟังฉันพูดไม่ฟังไม่มีหูแน่ คุณแม่ใช้คำแรงนะคะไม่มีหูลูกก็จะบอกว่านี่ไงหูหนูอยู่นี่นะเพราะนั้นด้วยความเหนื่อยของคุณแม่คุณแม่มีอาชีพค้าขายการพักผ่อนของคุณแม่ก็มีข้อจำกัด แล้วก็มีน้องเล็กอีกคนนึงแล้วก็คุณลูกวัยอนุบาลเป็นวัยที่มีพัฒนาการสูงเนื่องจากเธอเคลื่อนไหวทำนู่นทำนี่กระโดดโลดเต้นเราจะเห็นนะยืนขาเดียวหนูก็ยืนได้นะไม่สั่นไม่เซนะหนูกระโดดสองเท้าพร้อมกันก็ได้ถ้าคุณผู้ชมดูรายการครอบครัวอุ่นก็จะเห็นว่ามีเด็กวัยอนุบาลที่เขามาบอกว่าหนูทำการบ้านได้หนูกระโดดโลดเต้นได้นั่นคือความสนุกสนานแต่พอเราจับเขาอยู่นิ่งๆบอกอยู่นิ่งๆก่อนฉันเหนื่อยฉันไม่ไหวแล้วคุณลูกบอกไม่ได้หนูจะไปนี่คือความรู้สึกของคุณแม่กับคุณลูกว่าเธอซนจังเลยเธอไม่ฟังฉันเธอดื้อเธออย่างงุ้นอย่างนี้โอ้โห เด็กวัยอนุบาลกำลังรับรู้ว่าตัวเขาเนี่ยเป็นอย่างไร นั่นก็คือที่เราเรียกว่า self concept ก็คือรู้ว่าตัวฉันเป็นคนดีเป็นคนเก่งหรือเป็นคนไม่น่ารักเป็นคนดื้อแล้วเอกลักษณ์ตรงนี้จะไปปรากฏในช่วงของวัยรุ่นซึมซับไปเลยนะคะว่าช่วงเด็กเนี่ยหนูได้ยินบ่อยๆว่าแม่น่ะว่าหนูเป็นเด็กดื้อเป็นเด็กไม่ดีซนไม่เรียบร้อยโดยเฉพาะน้องรูฮานาเป็นน้องผู้หญิงด้วยนะเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของกิริยามารยาทแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดความเป็นผู้หญิงในเรื่องของความเรียบร้อยความอ่อนโยนความอ่อนหวานแต่น้องวัยอนุบาลนี่เขายังกระโดดโลดเต้นเขายังเล่นกับเพื่อนผู้ชายอยู่ความไม่เรียบร้อยเราก็จะเห็นชัดขึ้น การที่คุณลูกไม่ฟังต้องมาสังเกตตัวเองก่อนเราพูดตอนที่คุณลูกกำลังเล่นสนุกอยู่หรือเปล่าอย่างเช่นคุณลูกเขาดีใจเนอะมีกล้องมาถ่ายแล้วก็มีอยู่อ่าอยู่ที่สนามหญ้าลานกว้างมันสนุกมันสบายหนูจะลงนอนดูสิแม่จะทำยังไงกับหนูนะแม่ก็เลยบอกแล้วดูสิเนี่ยไม่นิ่งแต่แม่ลืมไปว่าอุ้ยลูกมีความสุขจังอ่ะตอนนี้มันเป็นสวนมันเป็นสบายแล้วมีคนมาถ่ายรูปนะอ่านี่คือสิ่งที่คุณลูกบอกว่าดีจังเลยแม่เข้าใจหนูว่าเนี่ยหนูกำลังสนุกสบายนะแล้วเวลาที่เรากำลังจะบอกอะไรกับเขาการที่ผู้ใหญ่ไปบอกกับเขาแล้วเขาไม่ฟังเราก็จะมีสามเรื่องนะคะหนึ่งทักทายเช่นคุณน้ามาบ้านรูฮานาทำอะไรอยู่เด็กก็คงนึกในใจอ่ะน้าไม่เห็นหรือว่าหนูกำลังเล่นอยู่มาถามอะไรนะแต่ถ้าบอกว่าอัสสลามุอะลัยกุมนะคุณหนูก็หันมามองแล้วเราอาจจะทวงได้ว่าอ้าวรับสลามคุณน้าหรือยังเสร็จนะเสร็จแล้วเราก็ไปทำกิจกรรมอื่นๆที่เราต้องการมาบ้านเขา ส่วนคุณหลานเขาอยากเล่นก็ต้องให้เขาเล่นไปนั่นคือสิทธิของเขาอันนี้คือการทักทายเด็กแล้วเรารู้สึกว่าเด็กไม่ฟังฉันนี่เธอฉันทักเธอทำไมเธอไม่ฟังไม่ตอบรับโอ้ต่อว่ากันเลยนะแต่พอเราให้สลามปั๊บอ้าวหนูรับสลามนะรับสลามป้าหรือยังหรือกรณีจะสั่งว่ารูฮานาหยิบของนี้ให้แม่หน่อยหยิบของนี้ให้ป้าหน่อยต้องดูว่าเขากำลังเล่นอยู่หรือเปล่า ถ้าเขากำลังสนใจเรื่องอื่นๆอยู่เนี่ยเขากำลังบอกไม่เห็นหรือไงว่าหนูไม่ว่างนะเหมือนเราผู้ใหญ่เราบอกว่าเดี๋ยวก่อนสิรอแม่ก่อนรอป้าก่อนนะป้ายังไม่ว่างคุณหนูก็ยืนคอยบางทีก็มาดึงเสื้อดึงกระโปรงเราก็บอกอู้ยุ่งจุกจิกนะ เราก็เหมือนกันคุณหนูก็รู้สึกแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะบอกเขาก็เข้าไปสัมผัสจับมือนะบอกว่า รูฮานาหยิบนี่ให้ ป้าหน่อยหยิบนี่ให้แม่หน่อยนะ แล้วเดี๋ยวหนูกลับไปเล่นใหม่ขอเวลาแป๊บนึงนะแล้วเราก็ขอดุอานะยะซากัลลอฮ์นะขอล้อเมตตาให้หนูได้รับความดี หนูเป็นคนเก่งมากเลยเห็นได้จากหนูเรียนหนังสือและผลการเรียนหนูออกมาดีนั่นคือการชมจากเหตุและผล แล้วก็การที่เราจะสั่งให้เขาทำอะไรคำสั่งต้องชัดเจน หรือการที่เราจะบอกเขาเช่นรูฮานาเล่นของเล่นแล้วเก็บให้เรียบร้อยนะคะถ้าคุณลูกยังไม่เก็บลูกเก็บของที่เดิมให้เรียบร้อยจะบอกว่านี่เล่นกี่ทีก็ทิ้งขว้างแกะกาไม่เรียบร้อยเธอก็เป็นอย่างนี้ทุกตกลงเราจะสั่งเราจะบ่นเราจะว่าเราจะอะไรตอบกับตัวเองให้ได้ก่อนนะคะอ้าวดังนั้นสรุปการที่พูดแล้วลูกไม่ฟัง หนึ่งเราพูดในช่วงจังหวะที่กำลังสนใจเรื่องอื่นๆอยู่ การพูดของเราเราพูดเพื่ออะไร พูดเพื่อทักทาย พูดเพื่อสั่ง พูดเพื่อร้องขอ เพราะนั้นถ้าจะทักทายก็ให้สลาม แล้วก็ให้เขารับ ถ้าเขาไม่ตอบรับเราก็ทวงเขานะ แล้วก็ลูกเขาก็จะตอบเราได้ อันนี้เป็นการเรียนรู้กัน เพราะว่าเราทวงถามกันเสมอๆ หรือว่าคุณลูกกลับมาบ้านปั๊บ ลูกก็บอกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ นี่คือพฤติกรรมที่เขาเรียนรู้เคยชินอยู่เสมอๆ แล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของการสั่งก็ต้องชัดเจนลูกเก็บของให้เรียบร้อย แล้วก็การร้องขอความช่วยเหลือ เช่น เราต้องการให้คุณลูกช่วยหิ้วของนะ ลูกช่วยแม่หิ้วของแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวลูกกลับไปเล่นใหม่นะ แล้วลูกกลับไปทำอันนี้ใหม่แป๊บเดียวแหละลูกนะ แต่ต้องไปจับมือไปสัมผัสก่อน เพราะว่าเขากำลังเพลินอยู่ บางทีเราพูดเนี่ยผ่านหูไปเลย เนื่องจากสมาธิคนเรามีการเลือก เลือกรับรู้สิ่งที่ตัวเองสนใจ อันไหนไม่สนใจเขาก็คัดออก เพราะฉะนั้นคำสั่งเราเนี่ยบางทีมันจะเลยความสนใจของเขาไป ดังนั้นก็ไปบอกใกล้ๆนะ หนูหยิบของให้แม่แป๊บนึง เขาบอกไม่ได้ แป๊บเดียว อ่ะมานะ มาช่วยหยิบตรงนี้ แล้วเดี๋ยวหนูกลับไปเล่นเลยแหละลูกค่ะ ก็จะทำให้คุณลูกเนี่ยหนึ่งฟังเรา แล้วก็วิธีฝึกให้คุณลูกฟัง เวลาที่ดีที่สุดในช่วงของการละหมาด พอละหมาดเสร็จนะ เราอ่านอัลกุรอานต้นสั้นๆ แล้วก็พูดบอก แล้วก็ให้เขาเนี่ยทำตาม หรือว่าการที่เราเข้านอนพร้อมกัน เราอ่านอัลกุรอานพร้อมกัน แล้วก็เล่าเรื่องประวัติซอฮาบะห์ หรือว่าบรรดาซอฮาบียะห์ต่างๆ สิ่งดีๆต่างๆที่อัลเลาะห์ตะอาลาเล่าไว้ในอัลกุรอาน นี่คือสิ่งที่ทำให้คุณลูกตั้งใจฟัง แล้วเราก็ฟังลูก อันนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถฝึกแล้วก็อดทน แล้วก็มีด้วยความรักและความศรัทธา ถึงจะผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการได้สมวัยค่ะ พักสักครู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าอีกครอบครัวหนึ่งเขาจะมีอะไรดีๆมาให้กันค่ะ สักครู่ค่ะ
ยิ่งใหญ่ครั้งแรกของเมืองไทย กับงานมหกรรมฮาลาลกรุงเทพ Bangkok ฮาลาล สองพันสิบสาม ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ลานพลาซ่า สนามกีฬาหัวหมาก กินช็อปเที่ยวแบบฮาลาลได้ง่ายๆ แล้วพบกัน Bangkok ฮาลาล สองพันสิบสาม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สินค้าทุกชิ้นรับประกันคุณภาพ เพราะผมนำเข้ามาด้วยตัวผมเอง มีพกบัตรรุสลันเซ็นเตอร์ ลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า หนึ่ง เก้า ห้า แปด เก้า
The blue sky is blue like blue bubble gum, but it prays to Allah, it prays to Allah, and like the flavor of the blue sky and the bubble gum won't last. We've got to thank Allah before our chances go past. I don't wanna be a grown-up like the grown-ups I have seen, 'cause the grown-ups I have seen don't seem to have much fun. They don't get down on the floor enough to pray or play with toys. When I'm a grown-up, I won't wanna be one. Now if I lived back at the time of the Prophet, I know that he would be different. I just know he'd find the time and I would make him something special, like some paper planes or something. I could race those planes with him or get a camelback ride. The blue sky is blue like blue bubble gum, but it prays to Allah.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ค่ะนุมาพาทุกๆท่านมาที่บ้านของคุณสมรก้านทอง และที่เรานั่งกันอยู่นี้นะคะก็คือสวนไร่หญ้าที่บ้านของคุณสมรก้านทองค่ะเดี๋ยวเรามาเจอบุคคลท่านหนึ่งซึ่งสุขภาพแข็งแรงมากๆนะคะพบกับเขาเลยดีกว่าค่ะอัสสลามุอะลัยกุม
อะลัยกุมุสสลามเป็นไงคะหนูมามาพบคุณแม่น้ำหมอนเป็นไงคะตอนนี้
อึ้งเลยค่ะถามก่อนค่ะอายุเท่าไหร่คะโตคะ
แปดสิบสอง
แปดสิบสองปีท่านผู้ชมเชื่อไหมนุมายังอึ้งนะหมอน
ค่ะ
เดินเป็นกิโลกิโลเลย
อ่าใช่เพราะคุณแม่เนี่ยน้ำหมอนภูมิใจมากเพราะว่าก่อนคุณแม่นี่เดินไม่ได้เป็นโรคหัวใจแล้วก็ไขข้อไม่ดีนะคะแต่พอมาทานเรดมอสเนี่ยคุณแม่เดินได้ดีมากเลยหนูมา
ค่ะ อืม คล่องแคล่วต้องบอกว่าสาวๆอย่างเราแพ้เลยนะคะแปลว่าต้องมีเคล็ดลับเคล็ดลับมียังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณแม่ทานยังไงคะ ทานเช้าสองเม็ด แล้วก็ ตอนนอนอีกสองเม็ดอ่า
เรดมอสเนี่ยโต๊ะทานก่อนนอนสองเม็ดตื่นเช้ามาอีกสองเม็ดและสำหรับท่านใดที่อยากมีสุขภาพดีอย่างโต๊ะหรือหนุ่มๆสาวๆที่ต้องยอมแพ้โต๊ะแล้วไม่ได้นะคะซื้อเรดมอสประทานรับประกันสุขภาพของคุณดีแน่นอนแต่สำหรับวันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ยะตีมทีวีขอเสนอฮับบะตุสเซาดะห์น้ำมันสกัด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีสารประกอบของฟอสเฟต ธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส คาร์โบไฮเดรต ไขมัน สารเบต้าแคโรทีน สารต้านมะเร็ง และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งท่านรอซูลได้กล่าวไว้ว่าจำเป็นสำหรับท่านทั้งหลาย คือฮับบะตุสเซาดะห์เพราะแท้จริงมันเป็นยาบำบัดทุกโรค เว้นแต่ความตาย รายงานโดยบุคอรีและมุสลิม
อายุเรามันก็เยอะแล้วจะอยู่เฉยๆมันก็น่าเบื่อลองหยิบนู่นหยิบเนี่ยทำไปพอทำรู้สึกมันปวดเมื่อยไปทั้งตัวโรคภัยไข้เจ็บนึกจะมามันก็มาก็มีฮับบัตุนซอดานี่แหละที่กินเป็นประจำมันก็ดีกับสุขภาพของเรา
ทำงานอะนะมันก็มันก็เหนื่อยมันก็เพลียงานลูกค้าบางคนมันก็เร่งพอเร่งปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องอดนอนต้องเร่งทำให้เสร็จอดนอนแล้วมันก็เพลียเพลียแล้วมันก็มึนมันก็หมดแรงพอกินอะบะตุสดาเข้าไปเนี่ยมันก็หายเพลียอาการมันดีขึ้นเยอะช่วยได้เยอะ อัลฮัมดุลิลละ
บำรุงสุขภาพเรา
สามกระปุกพันซื้อไปเถอะช่วยเหลือเด็กกำพร้าด้วย
คุ้ม
โทรหาเราตอนนี้ ศูนย์สอง ห้าสามศูนย์ สามหนึ่งเก้าเก้า หรือติดต่อตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณ
น้ำดื่มศรัทธา น้ำแห่งการให้ คือน้ำใจของผู้ศรัทธาสู่ลูกกำพร้า ซื้อน้ำดื่มศรัทธาวันนี้กับยาตีมทีวี เพื่อสร้างชีวิตที่ดีให้กับลูกกำพร้า โทร ศูนย์สอง ห้าสามศูนย์ สามหนึ่งเก้าเก้า
หากคุณกำลังมองหาอะไรที่สะดวก รวดเร็ว ง่าย ไม่ยุ่งยาก ต้องนี่ Magic Bullet เครื่องปั่นอเนกประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารประเภทใด Magic Bullet ช่วยคุณได้ เพียงแค่ใส่สิ่งที่คุณจะปั่นลงไป ปิดฝา แล้วก็กดเบาๆ ภายในเวลา สิบ วินาทีเท่านั้น การเก็บทำความสะอาดก็ง่าย ไม่ยุ่งยาก และยังมีคุณสมบัติทนทานกับความร้อนอีกด้วย Magic Bullet หนึ่งชุด ในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท พร้อมอุปกรณ์เสริมอีกมากมาย สั่งซื้อโทร ศูนย์สอง ห้าสามศูนย์ สามหนึ่งเก้าเก้า เลือกชีวิตง่ายๆ เลือกใช้ Magic Bullet
ลูกชิ้น เอ็ม อาร์ ลูกชิ้นเนื้อวัวแท้ สุดยอดแห่งความอร่อย สดสะอาด ปราศจากสารบอแรกซ์
Family Life Magazine ทำด้วยใจ มอบให้แด่ครอบครัวเยาวชนและสังคม สมัครสมาชิกได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮุสนาบุ๊ก ดอท คอม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สี่ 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 เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สี่ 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 เจ็ด
สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกยะตีมทีวีเท่านั้น เพียงท่านสมัครสมาชิกกับสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยะตีมทีวีวันนี้ รับสิทธิประโยชน์ดังนี้ หนึ่ง รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อสินค้าของทางสถานีโทรทัศน์ยะตีมทีวี และรับ gift voucher หรือสินค้าที่ระลึกจากยะตีมทีวี สอง รับส่วนลดทันทีกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงถือบัตรสมาชิกยะตีมทีวี รายได้จากการสมัครสมาชิก เป็นกองทุนในการผลิตยะตีมทีวีเพื่อการเผยแผ่อิสลาม ร่วมสมัครสมาชิกยะตีมทีวีวันนี้ สมาชิกเพียงเดือนละ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งปี หนึ่งพันสองร้อย บาท สมัครสมาชิกยะตีมทีวี โอนเงินผ่านธนาคารกรุงเทพ สาขาลาดพร้าว เก้าสิบเก้า ชื่อบัญชีมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า เลขบัญชี หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด ประเภทบัญชีกระแสรายวัน ติดต่อสอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า เก้า และ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ สาม หนึ่ง หก สอง สิทธิพิเศษที่ไม่ควรพลาดสำหรับสมาชิกยะตีมทีวี
ค่ะเรามาชมกันต่อนะคะว่าครอบครัวที่สองมีอะไรดีๆมาให้ประสบการณ์กับเราอีก เวลาที่เราเห็นคุณแม่คุณลูกอยู่ด้วยกันทำให้เรารู้สึกได้นะชีวิตนี้มีชีวา แล้วทำให้เราอิจฉาในใจเล็กๆสำหรับคนที่รออยู่ว่าเมื่อไหร่เราจะมีลูก หรือว่าเราผ่านวัยจากคุณแม่มาเป็นคุณยายคุณย่า เราก็ยังรู้สึกมีความสุขว่าลูกหลานในบ้านช่างให้ชีวิตที่มีชีวาด้วยความรักด้วยความอบอุ่น แล้วทำให้เราอิมานกับอัลเลาะห์ตะอาลา อัลฮัมดุลิลละห์นี่ความเมตตาที่อัลเลาะห์ให้ริซกีที่เป็นลูกหลานที่เป็นครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ
อัส
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะ ชื่อรุกยะนะคะ มีลูกสาวทั้งหมดสี่สาวค่ะ คนโตชื่ออะไรนะคะ
อิฟติสาม
คนที่สองชื่ออะไรคะ
บันกิต
คนที่สามน้อง
อินฮัม
คนที่สี่น้องชัมซ่าพระอาทิตย์ค่ะ ก็จะมีห่วงลูก <chuckles> เพราะลูกสาวทั้งหมดสี่คนไม่มีลูกชายเลยค่ะ แต่ทีนี้จะมีห่วงเรื่องลูกคนที่สามมากกว่า ค่ะ เรื่องที่แบบว่าไปโรงเรียน แล้วก็มีปัญหาเรื่องอั้นปัสสาวะ
จะเล่น
นั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อน
เรานั่ง
ค่ะ แล้วก็คือเขาจะไม่ค่อย ไม่ ไม่ค่อยจะเข้าห้องน้ำ <chuckles> คือจะอั้นอยู่จนกระทั่งว่าปวดแล้วก็ปล่อยไม่ทัน ค่ะ บางทีก็ไปโรงเรียนกลับมาก็จะมีชุดนักเรียนใส่ถุงมาด้วย นะคะ แล้วบางครั้งเนี่ยกลับมาถึงบ้านก็จะฉี่หน้าบ้าน แล้วก็บางทีก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ อ่า ก้าวร้าวกับคุณครูบ้างในโรงเรียน หรือว่ากับ กับพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นลูกคนกลางหรือเปล่าที่แบบเหมือนเคยสุดท้องมาก่อน แล้วก็มีน้องคนเล็กอีกคนนึง
อืม
ก็ฝากถามอาจารย์ว่า อ่า จะแก้ไขยังไงเรื่องการที่เขาอั้นปัสสาวะตรงนี้อะค่ะ แล้วก็กับเรื่องที่แบบค่อนข้างจะก้าวร้าวกับคุณครูบ้าง คุณ คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ห่วงก็คือเรื่องอุบัติเหตุในการเดินทาง การขึ้นรถโรงเรียนตอนขากลับ ขาไปไม่ค่อยเป็นห่วง เพราะว่าน้องชายไปส่ง แต่ขากลับกับรถโรงเรียนบางทีก็กลัวเรื่องอุบัติเหตุขึ้นรถลงรถ แต่ก็พยายามที่จะบอกลูกๆว่าให้พี่ช่วยดูน้องด้วย เวลาจะลงรถขึ้นรถก็ดูน้องด้วยค่ะ
ค่ะ ก็สรุปว่าฝากถามเกี่ยวเรื่องปัสสาวะ
ค่ะ
หนึ่งนะคะ
กับ ก้าวร้าวนิดนึง
กับก้าวร้าวนิดนึง
ค่ะ
มัวไม่ได้กล่าวแล้วนะ
<chuckles> ค่ะ
ก็ ยาซากัลลอฮ์ค่ะ
อย่าซักกันล้อค่ะ
ชื่นใจมากเลยนะคะ ครอบครัวของคุณรุกอยะกับลูกๆ โดยเฉพาะลูกสาวสี่คนเป็นวัยที่ไล่เลี่ยกันมาติดๆเลยค่ะ ตามกันมาติดๆ คนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่นะคะ เอ่อ คุณรุกยะก็มีลูกสาวสี่คนนะคะคนที่หนึ่งอิฟติซามคนที่สองบินกริดคนที่สามอินฮามคนที่สี่ชัมซานะอันนี้ก็เป็นลูกสาวที่น่าชื่นใจทั้งสี่คนดิฉันยังอิจฉาเลยนะคะดิฉันไม่มีลูกสาวแล้วก็มีลูกน้อยกว่าเขาอัลฮัมดุลิลละห์เป็นความเมตตาที่อัลเลาะห์ให้ริสกีกับครอบครัวคุณรุกยะ เราจะเห็นนะคะคุณรุกยะใช้วิธีการ เอาสองแขนโอบกอดลูกทั้งสี่คนให้อยู่ในวงแขนให้ได้แต่ด้วยความที่เป็นลูกป หนึ่ง ปสองหรือว่าลูกอนุบาลรวมรวมทั้งคุณหนูคนเล็กเธอก็มีความอยากไปเหลือเกินสุดท้ายคุณรุกยะนั่งอยู่คนเดียวนี่คือความเป็นจริงของมนุษย์เราเนะเพราะนั้นพอคุณลูกเขามีพัฒนาการเติบโตไปเรื่อยๆจากวัยเด็กเล็กสู่วัยเรียนวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่แล้วเขาก็แยกจากเราไปค่ะสุดท้ายก็เหลือเราคนเดียวแบบนี้แหละนะเพราะฉะนั้นย้อนกลับมาเห็นเลยว่าความเหนื่อยของคุณรุกยะเนี่ยมากมายเหลือเกินนะ สองแขนที่โอบกอดเอาไม่อยู่เอาไม่หมดเพราะคุณลูกโตเกินกว่าสองแขนจะโอบกอดได้แต่คุณลูกทั้งสี่คนมีความสามารถมากเลยที่เขาจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะพอพี่ทำแบบนั้นน้องก็ทำอีกแบบหนึ่งและเราก็จะเห็นว่าครอบครัวที่หนึ่งกับครอบครัวที่สองนี้ไม่แตกต่างนะพอคุณหนูลงสนามแล้วคุณหนูก็นอนตีลังกาแล้วก็เราคุณแม่ก็เอามานี่ดึงเสื้อบ้างดึงอะไรบ้างยิ่งกว่านักฟุตบอลที่เขาเอ่อลงแข่งในระดับทีมชาติ คุณแม่ก็ดึงเสื้อนะเสื้อขาดนะคุณแม่ต้องโดนยิงลูกโทษแล้วแบบนี้นะจริงๆหนึ่งเราปล่อยเราดูว่าเขามีความสามารถที่จะดูแลตัวเองให้ปลอดภัยได้อันนี้เราปล่อยนะคะแล้วก็เราดูเลยว่าอยู่ในสายตา ที่เขาจะดูแลตัวเองแล้วเรารีบไปช่วยได้อยู่บ้านก็เหมือนกันบ้านเราโล่งกว้างไม่มีอะไรที่จะเป็นอันตรายเนี่ยเราก็ปล่อยเหมือนกันนะแต่ถ้าสุดสายตาเนี่ยไม่ยอมไม่ยอมแม่ต้องเห็นด้วยว่าหนูไปไหนอยู่ที่ไหนแล้วก็ความเก่งของน้องอินฮามน้องอินฮามเป็นลูกสาวคนที่สามจะมีความสามารถสูงกว่าพี่สองคนแล้วก็ดูเหมือนจะเก่งกว่าน้องคนเล็กด้วยแล้วก็ความสามารถพิเศษเนี่ยคุณแม่ก็จะบอกว่าน้องอินฮามเนี่ยจะสามารถวางแผนตัดสินใจเลือกเช่นถ้าพากันไปเที่ยวน้องอินฮามก็จะบอกว่านี่นะเดี๋ยวเราไปแล้วเราจะไปซื้อนั่นซื้อนี่กันนะพี่สองคนบอกอ้าเห็นด้วยคุณน้องก็ยิ้มหวานได้ได้ได้ นี่คือความสามารถดังนั้นคุณแม่เอาความสามารถของอินฮามมาวางแผนเลยนะคะว่าอินฮามเดี๋ยวเราจะทำแบบนี้กันอินฮามคิดว่าต้องทำอะไรบ้างแล้วพี่คนที่หนึ่งพี่คนที่สองล่ะนะจะทำอะไรบ้างอินฮามทำแบบนี้แล้ว นั่นคือทำให้อินฮามรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีความสามารถมีพลังที่จะเอามาช่วยเหลือคุณแม่ได้คุณแม่ต้องใช้โอบอย่างเดียวให้ทุกคนเนี่ยแบ่งปันช่วยเหลือกันและปัญหาของอินฮามก็คืออินฮามเข้าห้องน้ำนานหรือว่าอั้นฉี่จนกระทั่งเธอฉี่ราดไม่ไหวแล้วปวดฉี่ปิดออกมาแล้วแม่นั่นไงฉันบอกแล้วเธอให้เธอไปฉี่นะ ต่อไปนี้คุณแม่เอาใหม่นะคะอ่าน้องอินฮาม นบีบอกว่าเวลาที่เราจะละหมาดถ้าปวดฉี่เนี่ยต้องให้ไปฉี่ก่อนถึงจะละหมาดดังนั้นเราจะเล่นเราจะทำอะไรให้เราไปฉี่ก่อนเหมือนกันเราจะได้มีความสุขแล้วเราได้รับความดีด้วยนะ เพราะว่าพอกลับมาบ้านเนี่ยเราก็เหมือนเตรียมตัวละหมาดพร้อมกันด้วยนะน้องไปฉี่ก่อนนะลูกนะเพราะเดี๋ยวเราจะละหมาดเราจะได้ละหมาดด้วยอย่างมีสมาธิแล้วก็มีความสุขด้วยอันนี้เป็นวิธีการที่ให้คุณลูกอินฮามซึ่งเป็นคนที่มี ไอ คิว ดีมีความสามารถทางสติปัญญาดีเนี่ยเขาได้คิดด้วยเหตุและผลไม่ได้บอกว่านั่นไงฉันบอกเธอแล้วทำไมเธอไม่ไปเข้าอย่างงู้นอย่างนี้ คุณแม่เองเป็นคนที่มีระเบียบวินัยมากเพราะนั้นการที่เรามีระเบียบวินัยมากเนี่ยมันเหมือนการไล่จับไล่บี้ จับผิดกันเราไม่ค่อยจับถูกนะคะวันนี้เราต้องมาฝึกจับถูกนะว่าน้องอินฮามเป็นคนเก่งน้องสามารถที่จะวางแผนได้เลยนะว่าต่อไปนี้หนึ่งสัปดาห์เราจะยอมให้ปิดรถกระโปรงได้กี่ครั้งแปลว่าหนูต้องจัดการตัวเองเข้าห้องน้ำให้ได้นะแล้วเรามาดูกันเราจะให้ดาวอย่างไรบ้างแล้วก็ชวนทำกิจกรรมอื่นๆด้วยแล้วก็ความเป็นที่คุณแม่มีระเบียบวินัยมากเคร่งครัดมากคุณแม่ก็คงต้องมีกติกาในบางเรื่องถ้าเกิดจะลงโทษเด็กวัยอนุบาลเรายังไม่ควรใช้ไม้ที่ตีแล้วเจ็บรุนแรงมากนะ ไม้ที่ได้ประโยชน์มากก็คือไม้มะยมเป็นยาวิเศษเลยนะคะหนึ่งตีแล้วเนี่ยไม่บวมช้ำแตกฉีกขาดแต่เจ็บจี๊ดถึงสมองจนสมองจำเลยว่าอย่าทำอีกนะเดี๋ยวเจ็บนะอ่าอันนั้นเป็นยาวิเศษที่เกิดขึ้นธรรมชาติไม่ใช่ไม้หวายนะคะถึงแม้จะตีนิดนึงตีหน่อยนึงเขาก็มีความรู้สึกว่าจำได้เลยแม่ใช้หวายตีหนูดิฉันก็มีกรณีตัวอย่างนะตอนนี้เขาอายุจะสามสิบแล้วเขาก็บอกว่าผมจำได้แม่นเลยวันนั้นน่ะแม่ลงโทษผมด้วยแม่ใช้ไม้แขวนเสื้อตี นี่คือความรู้สึกที่ติดอยู่ในใจว่าเขาบอกว่าแม่ก็ทำแรงเกินไป แม่บอกก็ได้เพราะนั้นบทลงโทษนะคะคุณพ่อคุณแม่ขา ต้องกำหนดชัดเจนว่าแม่กับพ่อจะตีหนูต่อเมื่อหนึ่ง หนูไม่มาละหมาดพร้อมกัน แต่เด็กอนุบาลก็ต้องยืดหยุ่นนะคะ ถ้าหนูโมโหแล้วหนูขว้างปาเข้าของเสียหายหรือหนูเอาหัวกระแทกพื้นหรือหนูไปดึงผมคนนู้นคนนี้ทำร้ายคนอื่นตี แต่ตีด้วยไม้มะยมนะคะห้ามใช้หวายห้ามใช้ไม้แขวนเสื้อห้ามใช้อะไรก็ได้ที่ใกล้มือไม่ได้ค่ะนะแล้วจะทำให้คุณลูกเรียนรู้ว่าหนูจะพยายามแก้ไขตัวหนูเองให้ดีขึ้นอัลเลาะห์ตะอาลาให้ความเมตตากับมนุษย์เราทุกคนเขามีความพร้อมที่จะเรียนรู้เหมือนกับเรามีความพร้อมที่จะดูแลให้คุณลูกเติบโตเพราะนั้นพัฒนาการแปลว่าความสามารถที่มากขึ้นในการปรับตัวกับความยุ่งยากทั้งหลายที่เขาโตขึ้นคุณครูก็บอกว่าหนูโตแล้วหนูอยู่ชั้นป หนึ่ง หนูจะทำอะไรได้เพราะฉะนั้นคุณแม่เองใช้ระดับชั้นเรียนเป็นตัว มากำกับเขานะตอนนี้อินฮามอยู่ป หนึ่งแล้วนะลูกนะหนูทำอันนี้ได้มากขึ้นเดี๋ยวปีหน้าหนูอยู่ปสองหนูก็ทำได้มากอีกนะเราจะไม่บอกว่าคนนั้นตัวโตคนนี้ตัวเล็กใช้ระดับชั้นเรียนเป็นตัวกำหนดแล้วก็บทลงโทษต้องชัดเจนว่าจะโดนตีต่อเมื่อทำอะไรไม่ใช่นิดๆหน่อยๆก็ตีเพราะนั้นอันดับหนึ่งเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ต้องจัดการอารมณ์ตัวเองให้ได้นั่นก็คือหนึ่งเราต้องอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีมทุกครั้งที่เรารู้สึกเหนื่อยล้าโมโห แล้วก็เราพูดดังๆได้คุณลูกก็จะเรียนรู้วิธีการควบคุมอารมณ์ตัวเองแล้วเขาก็จะมีพฤติกรรมที่สบายขึ้นดังนั้นการที่คุณลูกอั้นฉี่เนื่องจากความที่เราสะอาดมากเราไม่ยอมให้เขาไปฉี่ในที่ที่ไม่เหมาะสมก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้ามากเกินไปก็ทำให้คุณลูกไม่อยากฉี่ที่อื่นๆนอกจากรองมาฉี่ที่บ้านเพราะที่บ้านสะอาดอันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งด้วยเวลาอันจำกัดบางทีคำถามคำตอบที่ผ่านเข้ามาอาจจะยังไม่สมดุลกันหลังจากที่ดิฉันตอบไปแล้วยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ขอให้คุณแม่ โทรศัพท์มาบอกกันหรือว่าโทรมาบอกหลังไมค์ได้อินชาอัลลอฮ์เราจะได้คุยกันต่อในช่วงช่วงในช่วงต่อๆไปก็วันนี้เราได้ความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺตะอาลาให้เรามาเจอกันกับสองครอบครัวแล้วสองครอบครัวก็ให้ความดีกับเราขออัลลอฮฺตอบแทนความดีงามกับทุกท่านที่ชมรายการและก็สองครอบครัวที่มานำเสนอสิ่งดีๆให้กับเราอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์